Please welcome. This is Adi Joki Remix.
โอเค ผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาสอนตัดต่อในแอป AM หรือ Alight Motion นะครับ เดี๋ยวทางคลิปต้นฉบับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เสียงเพลงเนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกัน อันนี้ผมจะให้ดูของต้นฉบับเขานะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะของต้นฉบับเขา เขาจะมาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอารูปของเราใส่นะ มันใช้แค่สองรูปเองนั้นเพื่อนของตัวลิงก์นี้นะ ถ้าเพื่อนๆเอาลิงก์เข้ามาแล้ว แล้วก็ไอไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เอาลิงก์เข้ามา ไปโหลดลิงก์เข้ามาในแอป AM แล้วนะเพื่อนๆ มันก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ พอเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆลากไปข้างล่างเนาะ เนี่ยมันจะมีรูปอันแรกเนี่ย พอเราคลิกไปที่รูปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเห็นไหมมันจะขึ้นตามหน้าจอ มันจะเป็นรูปทางขวามือ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดทำสี อันนี้เนี่ยอะไรอะสีและสีเติมนะ กดไปแล้วก็กดไปที่เนี่ยไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยอันสุดท้ายเลย แล้วก็กดมาตรงนี้ แล้วเราก็หารูปใส่ได้เลยนะครับเพื่อน แล้วแต่ว่าเพื่อนจะใส่รูปอะไรนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นอ่ะรูปนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็กดบวกไปเลย รูปนี้ใส่ไป นี่มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน รูปล่างก็เหมือนกัน ก็จะเป็นรูปทางด้านซ้าย แล้วก็กดสีและสีเติม แล้วก็กดเหมือนกันเลย เพิ่มรูปใส่มา โอเค ผมก็จะเอาเป็น เอ่อ เอารูปไหนดี รูปนี้แล้วกัน อ่ะ ผมก็รูปนี้ใส่มานะ นี่ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ โอเค อย่างนี้นะ แล้วตัวนี้ชื่อ ชื่อนี่ อ่า อุ้ย เมื่อกี้ไปกดโดนเลย นี่ ชื่อ ชื่ออันนี้เพื่อนๆก็ใส่ได้เลยนะ เปลี่ยนได้เลยนี่ อันนี้จะเป็นชื่อ ชื่อบนชื่อล่าง อันนี้ก็ อันนี้ผมจะยังไม่ได้ใส่ให้ดูนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากใส่ชื่ออะไรเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะ มันจะมีชื่อบอกเนี่ยสองอันเห็นไหม มันจะมีชื่อล่างกับชื่อบน โอเค พอเพื่อนใส่ใส่ชื่อเสร็จใช่ไหม ก็เลื่อนมา พอเลื่อนมาปุ๊บ มันก็จะดีดเป็นรูป อันนี้รูปแรกนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ มันก็จะดีดเป็นรูปอันนี้เป็นตัวไอริเลน่านะ มันก็จะดีดเป็นริเลน่ารูปแรก แล้วก็เอารูปริเลน่ามาใส่ก็กดตรงนี้ แล้วก็กดสีและสีเติม แล้วก็กดที่เดิมเลย แล้วก็รูปริเลน่ารูปเดิมมาใส่เลยนะเพื่อนๆ เอาเข้ามาใส่เลย นี่ อันนี้มันก็จะมีเนี่ยขึ้นไปยาวๆเป็นเส้นทะแยงขึ้นไปนะ เนี่ยเพื่อนๆก็หาใส่ให้หมดเลยนะ เป็นรูปริเลน่านะครับ ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อน ใส่แบบเร็วๆก่อน อ่าโอเคครับเพื่อนๆนี้ถ้าใส่เสร็จแล้วเนาะมันก็จะขึ้นเป็นรูป อ่ะมันก็จะขึ้นเป็นรูปอีกรูปหนึ่งเลยนะก็ ให้เพื่อนๆใส่รูปอันที่สองเนาะอันนี้เราใส่เป็นอะไรไปอ่ะ เราใส่เป็นลิเลน่ากับอิชาไปนะ รูปที่สองเราก็ต้องเป็นไอตัวอิชาเนาะ อ่าก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ตรงนี้นะแล้วก็ ใส่รูปอิชาไปเลยถ้ามันกระตุกก็ผมต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคแล้วเพื่อนก็ใส่รูปอิชาไปเลยนี่ พอใส่ไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้เส้นสีแดงๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นน่ะ มันจะใส่รูปไม่ได้นะให้เพื่อนกดไปที่เส้นสีแดงแล้วก็กด ไอ้ตัวนี้นะ แก้ไขกลุ่มนะกดแก้ไขกลุ่มปุ๊บมันจะเข้ามาในหน้าตาแบบนี้นะ นี่มันก็จะมีให้เราใส่รูปทั้งหมดเลยอันนี้เราก็ ใส่รูปที่สองไปเลยนะของผมมันจะเป็นรูปตัวอิชานะผมก็ใส่รูปอิชาไปเลย ก็ใส่ไปให้หมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นเส้นทะแยงเนี่ยใส่ไปเลย ผมจะใส่แบบเร็วๆเลยแล้วกัน อ่ะโอเคพอเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วเนาะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วพอเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดไปที่มุมขวาบนเนาะกดไปที่อะไรเนี่ยโปรคีเนี่ยไอตัวสิบหกข้างบนเนี่ยที่ผมจะเดี๋ยวผมจะอันนี้ไว้ให้กดไปข้างบนนี่แล้วก็กลับมาหน้านี้เลย นี่มันก็จะได้แบบนี้นะเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยส่วนไอชื่อเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆใส่ชื่ออะไรเดี๋ยวก็ไปใส่กันได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วแล้วแต่เราว่าเราจะใส่ชื่ออะไรก็ได้นะเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยกระตุกหน่อยผมขออภัยด้วยนะเพื่อนๆมันโทรศัพท์ไม่ค่อยจะดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆ <coughs> ทำในแอป AM เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วถ้าอยากได้เสียงเพลงอ่ะเพื่อนๆก็ กดตรงนี้ นี่กดข้างบนนะมุมขวาบนแล้วก็ กด ส่งออกนะเพื่อนๆนี่กดส่งออกอย่างนี้แล้วมันก็จะโหลดอะไรเสร็จนะโอเคแต่ว่าผมมีอยู่แล้วนะพอเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นคลิปวิดีโอให้เราจากนั้นเรากดออกตรงนี้ไปเลย แล้วก็ให้กดไปที่แอป CapCut เนาะ นี่พอกดไปที่แอป CapCut เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนะโหลดแป๊บนึง พอกดไปที่แอป CapCut เสร็จแล้วก็กดไปที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาคลิปที่เราตัดเสร็จเมื่อกี้เนี่ย เอาเข้ามาเลยนะอันนี้สมมุติผมอ่ะผมผมผมตัดเสร็จไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาเลยอย่างนี้ นี่ มันก็จะเอาเข้ามาประมาณนี้นะพอเข้ามาอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ เพิ่มนี่เพิ่มเสียงแล้วก็ให้เพื่อนๆกดไปที่แยกแล้ว แล้วเพื่อนๆก็เอาคลิปเสียงที่ อ่า ที่เพื่อนๆที่ผมทิ้งไว้ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยโหลดมาแล้วอ่ะ ก็เอามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาเป็นอย่างนี้เนาะคลิปเสียงผมอ่ะ ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่อยากเปิดเยอะนะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ โอเค อันนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครดูจบแล้วผมก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูได้นะครับเพื่อนๆพอ พอทำในแอป AM เสร็จแล้วเนี่ย ก็กดบันทึกมาแล้วก็มาเข้าใน CapCut เนาะพอเข้า CapCut ก็เอามาใส่เสียงเพลงโอเคแค่นี้ก็จบแล้ว ลองทำตามนะเพื่อนๆ พยายามอย่าข้ามนะครับ